สวัสดีครับลูกค้าที่ใช้รถอยู่นะครับวันนี้ผมเฮียเดชนะครับก็กันความร้อนโอรานเนี่ยยาวนานเกือบสี่สิบปีแล้วนะครับ คำถามหลายๆคำถามที่ลูกค้าอยากทราบนะครับว่ากันความร้อนโอรานเนี่ย มีดีอะไรนะครับลูกค้าเนี่ยถึงแบบมี รุ่นพ่อจนถึงรุ่นรุ่นลูก หรือเพื่อนฝูงญาติสนิทต่างๆทำไมถึงใช้กันความร้อนโอรานกันเปิดขึ้นมาเจอแต่กันความร้อนโอรานกันนะครับโลโก้ตัวนี้นะครับเพราะอะไรฮะก็มันต้องดีต้องทนแน่นอนนะครับสินค้าตัวหนึ่งอยู่มายาวนานเกือบสี่สิบปีเนี่ยนะครับถ้าไม่ทนจริงไม่ดีจริงเนี่ยไม่บอกต่อนะครับ ข้อดีของมันก็คือ โดนน้ำเนี่ย มันไม่เปื่อยไม่ยุ่ย โดนฝุ่นแล้วมันไม่เน่านะแล้วก็โดนความร้อนก็ไม่แตกกรอบละลายนะครับลูกค้าบางคนไม่ไม่เคยมีความร้อนนะฮะก็บอกว่าเป็นยังไงเปิดของเดิมมาดูฮะถ้ามันมีอยู่เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ครับ มันจะ กิ๊บหลุดนะฮะกิ๊บหลุดเปื่อยยุ่ยห้อย สกปรกคงฝุ่นมาก นะครับ โอ้โหมันก็ทิ้งไว้นานๆก็ห้อยลงมาก็อันตรายมันหล่นมาในเครื่องเนี่ยนะครับหรือว่าสกปรกดูไม่สวยฮะนะครับนะแล้วก็เช็ดไม่ได้นะครับตัวนี้เช็ดได้ เช็ดได้โดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยแล้วความร้อนแตกไหมไม่แตกบางคนบอกโอ๊ยติดแบบนี้เดี๋ยวก็หลุดไม่หลุดนะอันที่เห็นนะคือทั่วๆไปในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็นฟอยล์เป็นอะไรต่างๆที่เอามาติดกันนะครับติดเสร็จแล้วเนี่ยโดนความร้อน แตกกรอบแน่นอน เด้งหลุดนะก็ไปโทษว่าสินค้าอย่างเงี้ยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ครับวัสดุมันเนี่ยจะต้องทนความร้อนได้ไม่แตกกรอบอย่างที่ว่าแล้วกาวที่ใช้เนี่ยกาวคุณภาพสูงเพราะฉะนั้นกาวเราและ วัสดุเราเนี่ย ติดแล้วมันอยู่ได้ยาวนาน เป็นสิบสิบปีมันก็ไม่หลุดไม่เด้งไม่หลุดนะฮะไม่ได้เหมือนท้องตลาดทั่วไปนั่นคือข้อดีของการของโอรานที่เกือบสี่สิบปีเนี่ยบอกต่อๆกันนะฮะก็ บางที ลูกเห็นพ่อมาติดตั้งแต่เด็กเลยนะฮะโตมาก็ยังเอารถเข้ามาติดบางคนซื้อรถมือสองมานะครับก็ติดมาแล้วเอ๊ะทำไมมันใช้ทนจัง ตามมาหาว่ากันความร้อนโอรานอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้คือข้อดีของมันที่ว่าผู้คนใช้ได้ยาวนาน แล้วก็ ต่อๆกันมานะฮะสินค้าถึงได้อยู่กันมาเกือบสี่สิบปีถ้าติดแล้วสวยงามดีกว่าเดิมทนกว่าเดิมนะฮะโดนอย่างที่บอกไม่มีหลุดไม่มีห้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลูกค้ามีรถ แต่ความร้อนเปื่อยยุ่ยแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนแบบ แบบเดิมแล้วนะครับซึ่งมันไม่มีบางทีก็ไม่ผลิตแล้วนะก็ ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่น ทุกรุ่น กันความร้อนโอรานนี้ทนที่สุดดีที่สุดแล้วครับแล้วก็โดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเสร็จแล้วก็ไม่หลุดฮะนะครับเพราะงั้นติดตั้งด้วยกาวคุณภาพสูงเราหมดปัญหาไม่ไม่ค่อยหลุดนะครับลูกค้าที่ใช้กันอยู่ก็รู้อยู่แล้วนะครับลูกค้าที่ไม่เคยใช้ก็ลองเปลี่ยนมาใช้ดูนะครับไม่ต้องลองแล้วครับก็ใช้กันมายาวนาน นะฮะก็วันนี้ฝากผลงาน Mini Cooper อาร์ ห้าแปด Coupe นะครับแต่ว่ารถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นมินินะฮะรถญี่ปุ่นรถยุโรปทุกอย่างกันความร้อนเสียแล้วนึกถึงกันความร้อนโอรานยาวนานเกือบสี่สิบปี ทนโดนน้ำโดนฝุ่นไม่เน่าไม่เปื่อยโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายติดต่อก็เฮเดตนะฮะศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ครับวันนี้ก็ฝากผลงานให้ชมกันนะครับมีปัญหาสอบถามอะไรก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ